ทำเนี่ยไม่ได้หวังได้อะไรฮะใจรักอยากจะทำแล้วก็ไม่คาดหวังว่าทำแล้วจะได้แค่ไหนยังไงแบบค่อยๆทำไปไง
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราชาวท่าโสมถ้าเกิดมีปัญหาหรือพบเจออะไรแต่ถ้าได้คุยกับพระอาจารย์ปัญหาเหล่านั้นเหมือนจะคลี่คลายไปในที่สุดพระอาจารย์คือที่สิ้นสุดของทุกปัญหาค่ะ
พระอาจารย์จะเป็นคนที่จะเชิญชวนคนบริจาคเนี่ยไม่ค่อยเป็นแต่เราก็วิธีคิดของเราก็คือหาวิธีว่าจะดึงงบจากส่วนราชการส่วนโน้นส่วนนี้บ้างสมมติว่าอย่างมีการพัฒนาวัดบางส่วนที่เราก็ได้งบจากอบจ.บ้างอปท.บ้างสนามบินบ้างคือหน่วยงานใหญ่ๆที่เขามีงบประมาณศูนย์ธรรมเฉลิมราชเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้งบบริจาคเหมือนอบจ.เขาจะเข้ามาปรับภูมิทัศน์พระอาจารย์ก็บอกว่างั้นขอเปลี่ยนเป็นสร้างอาคารสักหลังได้ไหมคือแทนที่จะทำปรับภูมิทัศน์เพราะว่าเราได้อาคารแล้วเราสามารถทำกิจกรรมได้
ทุกวันนี้ที่โรงเรียนอยู่ได้เพราะว่าได้รับการอุปถัมภ์จากพระอาจารย์เป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนก็ดีการบูรณะสถานที่ปรับปรุงซ่อมแซม
ที่นี่ชาวบ้านจะเข้มแข็งจะเห็นได้ว่าในวัดเนี่ยคือมีสิ่งก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่เราจะชุมชนให้ความร่วมมือเราไม่เคยทำผ้าป่ากฐินก็คือทำกันในชุมชน
พระอาจารย์อยากเห็นชาวบ้านมีความสุขทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีการดูแลกันเนี่ยคือสิ่งที่พระอาจารย์อยากเห็น พระอาจารย์เข้ามาดูแลเนี่ยเราก็กลมเกลียวกันแล้วก็มีการช่วยเหลือดูแลกันโดยที่ใช้วัดเป็นศูนย์กลางในการที่จะมีกิจกรรมอื่นๆค่ะ
ที่วัดเราเนี่ยจะมีกิจกรรมที่โรงเรียนก็พามาเข้าค่ายบ่อยเข้าค่ายปฏิบัติธรรมพอเด็กมาเข้าค่ายแล้วพอช่วงพักเด็กเขาก็มาเล่นกันเต็มเหมือนเป็นการผ่อนคลายครับเหมือนกับว่าพอมาวัดแล้วมันมีที่เล่นที่อะไรนะทำแล้วมันจะเข้ากับวัดไหมแต่พอทำแล้วมันได้
ท่านจัดโครงการปฏิบัติธรรม เด็กๆก็จะมาช่วงปิดเทอมที่ไปเรียนต่อก็ดีหรือเด็กเล็กๆอะไรพวกนี้หรือว่าเด็กที่อยู่ในชุมชนหรือไปเรียนต่างบ้านอะไรเงี้ยทุกคนจะได้มาอยู่ที่วัดด้วยกันหมด แล้วท่านจะมาให้ความรู้มาอบรมกับเด็กอะไรเงี้ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยวันพระเนี่ยโดยปกติท่านก็จะมาให้เด็กสวดมนต์ที่โรงเรียนทุกวันพระ
วันพระปกตินะคะก็จะมาตั้งแต่ 6:30 นอะค่ะจนทำพิธีเสร็จก็จะพานักเรียนเนี่ยเดินทางกลับโรงเรียนก็กลับไปเรียนหนังสือกันต่อนะคะทุกครั้งที่จะมาเราจะบอกเขาว่าเราจะพาน้องไปไหนไปทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพอเขามาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะถามคำถามเขาว่าหนูรู้สึกอย่างไรที่หนูได้มาเล่นเครื่องเล่นสนามที่นี่หรือหนูได้มาศึกษาเรียนรู้ในวัดท่าสมของเรา เขาก็จะบอกว่าสนุกมีความสุขมากๆเลยเดี๋ยวให้คุณครูมาพามาอีกนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอยู่คราวหนึ่งเด็กพาพ่อแม่มาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาสังฆทานมาถวายพ่อแม่ก็บอกว่าเนี่ยลูกเขามาที่นี่แล้วเหมือนเขาประทับใจที่นี่เขาอยากให้พ่อแม่มาเห็นที่นี่เด็กที่นี่มองดูค่อนข้างมีระบบดีสืบเนื่องน่าจะโรงเรียนส่วนหนึ่งแล้วก็จากวัดส่วนหนึ่งเพราะว่าโรงเรียนกับวัดเหมือนประสานกันไงพอเด็กเขาออกจากนี่แล้วไปโรงเรียนใหญ่โรงเรียนใหญ่ก็ชื่นชมเด็กที่ว่าเด็กที่นี่เหมือนค่อนข้างมีระเบียบแล้วก็ค่อนข้างจะมีจิตอาสาอะไร
เราจะได้รับการอุปถัมภ์จากทางวัดนะคะโดยการนำของท่านพระอาจารย์นะคะได้รับการอุปถัมภ์อย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่นะคะอาคารสถานที่ต่างๆหรือภูมิทัศน์การปรับปรุงซ่อมแซมโรงเรียนได้พระอาจารย์ที่มาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ช่วยเหมือนระดมทุนนะคะไปซ่อมแซมแล้วก็สร้างนะคะอย่างอาคารเรียนสนามเด็กเล่นหรือสร้างอาคารแต่ว่างบประมาณตรงนี้เราไม่สามารถไปใช้อะไรอย่างเงี้ยได้เราจะทำยังไงได้บ้างพระอาจารย์เป็นแรงอีกหนึ่งแรงที่ช่วยพูดกับชุมชนให้อะไรเงี้ย
ก็เลยชวนชาวบ้านไป ทำ โรงเรียนอนุบาลขึ้นหลังหนึ่ง แล้วก็หาชาวบ้านช่วยกันซื้อคอมสมัยนั้นนะ เอาไปนักเรียนได้มีคอมแล้วอย่างอาคารเก่าๆมันก็เตี้ยๆอย่างเงี้ย ห้องประชุมก็ไม่มีก็ไปขอโยมให้เราไปพัฒนาโรงเรียนกันนะไม่ต้องไปสร้างอะไรอะชุมชนเราค่อนข้างจะพร้อมแล้วเราช่วยโรงเรียนกันมั่งเนี่ยพอเข้าที่ประชุมเขาก็ยกมือให้ไปทำโรงเรียนรอบนึง อีกรอบเราขออีกไปซื้อเครื่องดนตรีให้โรงเรียนกันเนาะให้เด็กเล่นฝึกเล่นดนตรีของจากงบประมาณ
โครงการดนตรีไทยเด็กที่ได้พี่มองเห็นอย่างเด่นชัดเนี่ยเด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ครอบครัวมีความสุขลูกไม่ไปเที่ยวลูกไม่ติดเกมบางคนคือเขามีทักษะพิเศษใช่ไหมไปเรียนต่อที่ไหนเขาก็มีความสามารถพิเศษในเรื่องของการเล่นดนตรีไทยเขาก็จะไปสอบติดถูกคัดเลือกได้สร้างสรรค์แล้วเขาก็หารายได้พิเศษจากการเล่นดนตรีไทยได้แล้วนอกจากนั้นงานบุญต่างๆเนี่ยเด็กๆเขาก็ไปช่วยถือว่ามีจิตใจเป็นจิตใจสาธารณะในเรื่องของโครงการดนตรีนะ
งานบุญงานทอดผ้าป่า งานแห่เทียนหรือว่างานศพจะนำเครื่องดนตรีมาบรรเลงเพลงที่วัดเป็นประจำทางโรงเรียนวัดท่าโสมคุณสารบำรุงนะคะจะผลิตนักเรียนให้มีความสามารถพิเศษเรื่องของดนตรีไทย
ครูจะให้นักเรียนซ้อมดนตรีค่ะ แล้วก็เวลามีกิจกรรมแล้วก็จะไปเล่นดนตรีที่วัดค่ะ เวลาขาดทุนเกี่ยวกับทุนการซื้อเครื่องดนตรีค่ะ ก็จะขอความร่วมมือกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็จะช่วยเหลือ ถ้ามีปัญหาขาดตกบกพร่องอะไรก็ปรึกษาพระอาจารย์ได้ค่ะ
แบบเราทำเนี่ยไม่ได้หวังได้อะไรฮะใจรักอยากจะทำแล้วก็ไม่คาดหวังว่าทำแล้วจะได้แค่ไหนยังไงแบบค่อยๆทำไปไงไม่ได้คิดว่าจะทำโรงเรียนอย่างเดียวหรือทำสวนอย่างเดียวบางทีมีเหตุการณ์มาเฉพาะหน้าแล้วมันเห็นว่าพอทำได้เราก็ทำ
พระอาจารย์เนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราชาวท่าโสม โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดมีปัญหาหรือพบเจออะไร แต่ถ้าได้คุยกับพระอาจารย์ ปัญหาเหล่านั้นเหมือนจะคลี่คลายไปในที่สุด พระอาจารย์คือที่สิ้นสุดของทุกปัญหาค่ะ
ท่านพระครูวิมลโสมนันท์นี่ก็สุดยอดของ พระนักพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เช่นโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหรือที่เราเรียกกันว่าอนามัยเนี่ยหรือแม้แต่ความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยท่านก็มีความห่วงใยตลอดคือเหมือนท่านเป็นหัวใจของชุมชนไปซะแล้วนะว่าจะทำอะไรแล้วแต่ต้องนึกถึงท่าน แล้วถ้าพูดกันตามภาษาสมัยใหม่อะเนาะ ท่านก็เป็นเหมือนไอดอลของเด็กๆเนาะว่าท่านนี่เก่งท่านเป็นผู้ที่ใฝ่หาความรู้ตลอดแล้วก็นำสิ่งของดีๆต่างๆไม่ว่าท่านจะไปกิจนิมนต์ที่ไหนอย่างไรท่านเห็นอะไรดีท่านก็จะนำมาปรับปรุง มาให้ข้อแนะนำมาเล่าสู่ให้กับคนในชุมชนฟัง ว่าท่านไปเจออะไรมาแล้วหมู่บ้านเราน่าจะทำอะไรอย่างเขาได้บ้างเราพอทำได้ไหมท่านก็จะ ถามความคิดเห็นและท่านก็จะเสนอแนะพวกเราอันไหนเห็นชอบก็คือ ก็ร่วมกันช่วยกัน
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ